สวัสดีครับ P B Card Games นะครับก็มาสู่คลิปสั้นๆนะครับอ่าประกาศสำหรับ การ limit เพิ่มนะครับ limit การ์ดเพิ่มเนื่องจากว่า อ่าตอนนี้เราพ้นงานแข่งใหญ่ของทางกรุงเทพไปแล้วนะครับ เลยกลับมาสู่การแข่งร้านปกติที่ว่า ทางเจ้าของร้านนะครับอ่าหมายมั่นปั้นมือที่จะ limit มานานแล้วแหละแต่ว่าเราปลดแบนไปช่วงหนึ่งเพราะว่า ต้องการให้เด็กซ้อมนะครับซ้อมเพื่อไปแข่งที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ จบไปแล้วนะครับก็อันดับที่ดีสุดก็จะเป็น น้องเจสสิก้านะครับแล้วก็น้องอีวานสตังนะครับได้ อ่า จับฉลากเข้ารอบสิบหกคนสุดท้ายนะครับหรือก็คือที่สิบเจ็ดร่วมนั่นเองนะครับคือดีสุดแล้วนะครับสำหรับ เด็กนครที่ไปแข่งนะครับแล้วก็ไปจับฉลากก็ ไม่ได้ไป รอบต่อไปนะครับทั้งสองคนก็ไม่เป็นไรครับอันนี้เอาไว้โอกาสหน้าก็มีโอกาสจะได้พาน้องๆไปแข่งอีกนะครับ สำหรับการ์ดที่เราอยากจะแบนเพิ่มนี่เราก็ เป็นการ์ดที่เคยเล็งๆไว้ในคลิปก่อนๆอยู่แล้วนะครับอ่าในคลิปก่อนๆอยู่แล้วแล้วก็ ไม่ได้แบนนะครับเพราะว่า อ่าให้น้องเด็กๆได้ซ้อม list ที่จะไปใช้ในกรุงเทพ พอจบแล้วเราก็แข่งร้านแจก promo เราก็ต้องมา limit เพื่อให้ world อื่นๆได้ สูสีกับ world เล็กๆบ้างนะครับไม่ใช่มีแต่ meta พวก Chaos พวกไรเทอย่างเนี้ยเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อไปนะ อ่าซึ่งใบที่จะ limit เนี่ยก็ เป็นไปตามรูปเลยนะครับอ่าโดยเราจะให้ใส่ได้แค่ ปิ้งอ่า ได้แค่ deck ละหนึ่งใบนะครับโดยที่ อ่าดาบราชันผู้พิชิตลีลีส ใส่ได้แค่หนึ่งใบนะครับในไรเทหรือว่ากองทัพจักรพรรดิสายฟ้านั่นเองนะครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้นี่ค่อนข้างที่จะทำให้จั่วโกงนิดนึงนะครับอาจจะจั่วโกงนิดนึงทำให้ world อื่นๆเนี่ย การฟาร์มของ world อื่นๆเนี่ยค่อนข้างเป็นรองเยอะนะครับแต่สำหรับใน Dragon World เนี่ยก็จะใส่ได้ปกตินะเราเราไม่ได้ limit ในใน Dragon World นะครับ ต่อไปใบต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Chaos นะครับในส่วนของ Chaos เนี่ยจะโดน จะโดนไปสามใบนะครับอ่าก็ตามรูปเลยนะครับอ่าไอใบ Machining Sacrifice เนี่ยเราเคย limit ไปแล้วไปก่อนอยู่แล้วนะครับอ่า แล้วพอกลับมาแข่งที่ร้านรอบนี้ก็ limit เหลือหนึ่งเหมือนกันนะครับ น้องๆที่ว่าดูในคลิปนัดชิงชนะเลิศของประเทศไทยนะครับเราจะเห็นแล้วว่า ใบนี้เนี่ย เกิดมาเพื่อทำ loop โดยเฉพาะเลยนะครับมามันค่อนข้างที่จะเอาเปรียบ world อื่นๆเหมือนกัน แต่ก็ไม่โดน limit ใน Dragon World เช่นกันนะครับอ่าคือใบนี้มันอยู่ใน Dragon World ที่ติด Chaos ใช่ไหม อ่าแต่เราก็สามารถเอาไปใส่ใน Dragon World ได้นะครับใครจะ create ใครจะกาวก็ยังเอาไปใส่ได้สี่ในปกติแต่ใน Chaos เหลือหนึ่งนะครับ ใบต่อไปนะครับก็อาภิสิทธิ์ของผู้ปกครองนะครับ ใบนี้ก็ โดน limit เหลือหนึ่งเหมือนกันนะครับในร้านก็ให้ใส่ได้แค่หนึ่งนะครับใบที่ว่า นำทำ loop นั่นนะครับคือการนำการ์ดหนึ่งใบ จากในช่อง drop นี่นะครับอ่าจะเป็น skill ที่ว่าเลือกการ์ดได้แบบนี้ก็โดน limit ไปนะครับไม่ให้เอามาทำ loop หลักๆคือการ์ดที่ว่าจะโดน limit ก็พวกจั่วพวกฟาร์มแล้วก็พวกทำ loop นี่นะครับจะไม่ให้ จะไม่ให้ได้เล่นง่ายๆเพื่อให้ world รองๆได้เกิดมั่งนะครับ แต่ว่าเอาไปใส่ใน Legend World ก็ยังได้อยู่นะครับมาถ้าใครอยากจะใส่ใน Legend World ก็ไม่ว่ากันนะ ก็ไม่ว่ากันสามารถเอาไปใช้ได้ปกตินะครับ ใบสุดท้ายนะครับที่ว่าโดนไป ก็เป็นใบที่เคยโดน limit มาก่อนแล้วเช่นกันนะครับนั่นก็คือ Chaos Order Cry นะครับ ใบนี้ก็เป็นการเก็บหลุมนั่นเองนะครับเพื่อไปทำ loop ใหม่อ่าใบนี้เราก็ให้ใส่ได้แค่หนึ่งนะ ให้ใส่ได้แค่หนึ่งใน Chaos ส่วนใน Dungeon World ก็ใส่ได้สี่ปกตินะครับไม่ได้โดน limit นะครับ limit แค่ ธง The Chaos นะครับ ก็สั้นๆนะวันนี้สั้นๆนะครับเพื่อเป็นให้น้องๆที่จะมาแข่งทางร้านได้รู้ว่าทางร้านเรากลับมา limit แล้วนะจะใครที่ดูคลิปหลังจากที่เราประกาศ list นี้ออกไปแล้วก็จะมีการพวกนี้ใส่ได้แค่อย่างละใบนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่เหมือนกับทางการนะเราไม่ได้แบนเหมือนกับทางการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรา คือเราอิงจากทางการแหละแต่ว่าเราจะมีแบนเพิ่มเป็นการ limit ไปด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะความสนุกภายในร้านเนี่ยบัดดี้ไฟตอนนี้ก็ลดลงเยอะนะครับ ลดน้อยถอยลงเยอะเวิร์นก็หลายๆคนถามว่าทำไมพี่ไม่ลงคลิปเลยพี่ไม่คลิปเมื่อก่อนลงเยอะหายไปไหนนี่นะครับต้นเหตุคือความหลากหลายความวาไรตี้น้อยลงเยอะนะครับแล้วก็ meta ก็เวียนกันอยู่แค่ ไม่กี่ธง ก็เจ้าของร้านก็ได้โอกาสก็อ่ะก็จัดการหน่อยแล้วกันนะครับใครเห็นด้วยก็ ก็ ขอบคุณมากนะครับเพราะว่าเราเองก็ปรึกษาในน้องๆแล้วนะแล้วก็อิงจากทางญี่ปุ่นด้วยนะ ไม่ได้ว่าเราคิดเองคนเดียวนะครับเราก็อิงจากหลักสากล จากการเล่นของเด็กๆแล้วเอามาวิเคราะห์นะครับส่วนใครไม่เห็นด้วยนี่ก็ขอประทานโทษด้วยเนาะ ความสนุกพี่ไม่แน่ใจว่าคนที่ดูคลิปจะสนุกหรือเปล่าแต่เราทางร้านเราก็อยากจะรักษาบัดดี้ไฟท์ให้ยังคงเป็นเกมการที่ว่าสมดุลแล้วก็เด็กๆน้องๆคนอื่นเพิ่งซื้อกล่อง สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า ก็สามารถที่จะพอสู้ได้บ้างไม่ใช่ว่าห่างไกลจนชนิดที่ว่าเด็กใหม่มาแข่งก็ท้อกันไปก็ อย่างนั้นเจ้าของร้านเองก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ครับก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับหวังว่าน้องๆจะยังติดตามช่องเราไม่ทิ้งไปไหนนะแล้วเดี๋ยวอ่าเดือนมกอ่าไม่ใช่เดือนมกราคม ปลายเดือนธันวาคมก็จะมีโคนันนะครับมา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะได้เห็นแน่นอนครับเราเองจะต้องถ่ายแน่นอนนะครับเป็นธงโคนันนะจะขายปลายเดือนนี้ส่วนเดือนหน้ามกราคมปีใหม่เนี่ย จะ มี เอส บี ที ศูนย์หนึ่ง มาแล้วนะครับ อาจจะได้มีการ spoil การ์ดตัวหลักๆของแต่ละสายสักหน่อยนึงนะครับ นิดๆหน่อยๆ และเดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรน่าสนใจเราจะมาอัดคลิปบอกน้องๆแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย